สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็มาพบกับการเรียนการสอนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะต้องปรับเปลี่ยนจากการที่เราได้พบกันที่โรงเรียนใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันยังไม่ปกตินะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับครูต่ายในรูปแบบใหม่นะคะ ในการเรียนเป็นคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ Say my name นะคะ ก็คือการบอกชื่อของตนเองนะคะ ว่าเราชื่ออะไรสามารถพูดได้ง่ายๆแบบใด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ ก่อนที่เรานะคะจะทำการบอกชื่อของเรา เราจะต้องพูดเกี่ยวกับการทักทายง่ายๆกับผู้อื่นก่อน ก่อนที่เราจะบอกชื่อตนเองนะคะ และการทักทายแบบง่ายๆนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า hi hi ให้เด็กๆออกเสียงตามนะคะ hi hi มาดู hello hello ออกเสียงตามนะคะ hello ทั้งสองคำนี้นะคะ แปลว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ซึ่งเป็นการทักทายแบบง่ายๆนะคะ เวลาที่เราไว้เมื่อเราพบเจอผู้อื่นนะคะ หรือว่าก่อนที่เราจะแนะนำชื่อตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องทักทายแบบง่ายๆก่อนนะคะค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ ว่าเราจะแนะนำชื่อตนเองแบบง่ายๆได้อย่างไรนะคะ รูปนี้คุ้นๆใช่ไหมคะ ใครเอ่ย ครูต่ายนั่นเองนะคะเดี๋ยวครูต่ายก็จะมาแนะนำชื่อตนเองแบบง่ายๆให้นักเรียนฟังนะคะ เมื่อกี้อย่างที่ครูต่ายบอกไปนะคะ ว่าเราจะต้องเปิดประโยคด้วยการทักทายก่อนนะคะ แล้วก็จึงจะบอกชื่อตนเองได้นะคะ ในประโยคนี้นะคะ เช่นคำว่า hello I'm ต่ายนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะ hello I'm ต่ายนะคะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่า ถ้าเกิดว่ารูปภาพนี้ รูปภาพอะไรเอ่ย เด็กๆก็น่าจะรู้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเจ้ารูปภาพนี้อยากแนะนำชื่อตนเอง จะต้องพูดได้อย่างไรคะอ่ะก่อนอื่นเลยจะต้องทักทายก่อนใช่ไหมคะ ด้วยคำว่า hello จากนั้นตามด้วยคำว่า am เขาชื่ออะไรนะคะ เก่งมาก ถูกต้องค่ะ Hello I'm Doraemon. Hello I'm Doraemon หรือว่า Doraemon นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เป็นหนังสือเรียน Smile นะคะ เล่มสีเขียวนั่นเอง เปิดมาดูที่หน้านี้กันค่ะ เรามาดูนะคะตัวละครนะคะในบทที่ 1 ของเราหรือว่า Starter Welcome นะคะว่าในหนังสือเล่มนี้มีตัวละครชื่ออะไรบ้าง และเขาก็แนะนำตัวให้เราฟังนะคะ มาดูคนที่ 1 ค่ะ คนที่ 1 นะคะ เขาชื่อว่าอะไรเอ่ยมาดูสิคะ คือเขาเริ่มด้วยการทักทายก่อนใช่ไหมคะเด็กๆพร้อมกันค่ะ Hello, I'm Jimmy. อีกหนึ่งรอบค่ะ Hello, I'm Jimmy. แปลว่า สวัสดีครับ ผมชื่อจิมมี่ครับ มาดูตัวละครตัวที่ 2 กันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะทักทายก่อนนะคะ แล้วจึงจะบอกชื่อตนเองอ่านตามนะคะ Hello, I'm Tommy. Hello, I'm Tommy. แปลว่า สวัสดีครับ ผมชื่อ ทอมมี่นั่นเอง เก่งมากค่ะ มาดูตัวละครถัดไปค่ะ ทักทายก่อนเหมือนเดิมค่ะ Hello, I'm Jenny. Hello, I'm Jenny. แปลว่า สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเจนนี่นั่นเองค่ะ และคนสุดท้ายนะคะในหน้านี้ค่ะ Hello, I'm Bobby. Hello, I'm Bobby. แปลว่า สวัสดีครับ ผมชื่อ บ๊อบบี้นั่นเอง เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามา play game Say My Name เราจะมาเล่นเกม Say My Name กันนะคะว่าเด็กๆจำได้ไหมคะว่าตัวละครแต่ละคนเนี่ยชื่ออะไรกันบ้าง อ่ะมาดูที่หนึ่งค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย อ่ะมาดูนะคะว่าถูกหรือเปล่า Hello, I'm Tommy. Hello, I'm Tommy. ตอบถูกไหมคะ มาดูคนที่สองกันค่ะ Hello, I'm Bobby. Hello, I'm Bobby. คนถัดไปชื่ออะไรนะคะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย ลองไปดูกันค่ะ Hello, I'm Jenny. Hello, I'm Jenny. และคนสุดท้ายล่ะคะเด็กๆ เขาชื่ออะไรเอ่ย จำได้ไหมคะ อ่ะ มาดูค่ะ Hello, I'm Jimmy. Hello, I'm Jimmy. เก่งมากค่ะ ทีนี้ถึงตาเด็กๆบ้างก็ล่ะค่ะ เด็กๆจะต้องแนะนำชื่อตนเองให้ครูต่ายฟังด้วยเสียงดังๆ แล้วให้ฟังชัดเจนนะคะว่าเราชื่ออะไร ก่อนอื่นเราจะต้องทักทายก่อนใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนจะต้องขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า hello และก็พูดคำว่า am ตามด้วยชื่อของตนเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราชื่อกอก้านะคะ แล้วก็บอกว่า Hello, I'm Gaga. Hello, I'm Gaga. หรือถ้าเราชื่อน้องจูนนะคะ เราก็สามารถบอกได้ว่า Hello, I'm June. Hello, I'm June. อ่ะให้ทุกคนนะคะ บอกชื่อของตนเองพร้อมๆกัน 1 2 3 เริ่มค่ะ ขออีกรอบหนึ่งค่ะ เก่งมากๆค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เด็กๆเก่งที่สุดเลยค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักชื่อกันแล้วใช่ไหมคะ เราได้แนะนำชื่อของตนเองแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูประโยคถัดไปกันสิคะว่าเราจะทำอะไรต่อไปอ่ะตรงนี้ คนแรก Hello, I'm Tommy ก็คือสวัสดีครับ ผมชื่อทอมมี่ ถัดมา Hello, I'm Bobby สวัสดีครับ ผมชื่อบ๊อบบี้ หลังจากที่สองคนนี้เขารู้จักชื่อกันแล้วนะคะ สิ่งที่ควรทำต่อไปเลยนะคะ ก็คือการที่จะต้องจับมือกันแล้วก็บอกประโยคว่า It's nice to meet you. It's nice to meet you. แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาพูดประโยคว่า It's nice to meet you กับเราแล้ว แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักแล้ว เราจะต้องตอบกลับไปด้วยประโยคนี้ค่ะ It's nice to meet you too. It's nice to meet you too. แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะอ่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆนะคะ ช่วยหันหน้านะคะไปหาผู้ปกครองหรือว่าใครที่อยู่กับเราในตอนนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการบอกชื่อของเรานะคะ Hello, I'm แล้วตามด้วยชื่อของเรา จากนั้นเราก็จับมือเขาเลยค่ะ แล้วบอกว่า It's nice to meet you. It's nice to meet you. แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เด็กๆลองทำเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ แต่ทีนี้เด็กๆคะหลังจากที่เราฝึกพูดกันมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทำในหนังสือกันบ้างนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้านี้นะคะUnit 1 First Day at School Lesson 1 เขาบอกว่าให้ listen, point and say ให้เราฟัง ชี้ แล้วก็พูดด้วยนะคะคนที่หนึ่งคนนี้นะคะ เด็กๆลองอ่านตาม Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Jenny. แปลว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเจนนี่แล้วคนถัดมานี่นะคะ เด็กๆอ่านตามนะ Hi, I'm Bobo. Hi, I'm Bobo. แปลว่า สวัสดีจ้ะ เราชื่อโบโบนั่นเองนะคะ ส่วนถัดมาตรงนี้ Hello, I'm Sam.
Hello, I'm Sam แปลว่าสวัสดีครับ ผมชื่อแซม It's nice to meet you. It's nice to meet you แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักครับด้านล่างตรงนี้นะคะที่เด็กจะต้องทำนะคะ เขาบอกว่าให้ say your name ก็คือให้เราบอกชื่อตนเองนะคะ I'm แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรา เด็กๆเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อของตนเองลงไปนะคะ เขียนตรงนี้เลยนะคะถัดมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ เด็กๆ ตรงนี้สิ่งที่เด็กจะต้องทำนะคะ หัวข้อที่ 6 เขาให้ make a puppet make คือ puppet ก็คือให้เด็กๆทำหุ่นนั่นเองนะคะเด็กๆจ๋างานที่เด็กจะต้องทำก็คือให้เด็กๆวาดภาพนะคะ ตนเองนะคะ ลงไปในกระดาษแข็งนะคะ แล้วก็ระบายสีตัดให้สวยงามนะคะ นี่นักเรียนก็วาดระบายสีแล้วก็ตัดตัดตัดรูปภาพที่นักเรียนได้วาดนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้ไอติมหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะ แปะกับหุ่นของเราให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำมาส่งครูต่ายในอาทิตย์ถัดไปนะคะ ส่วนด้านล่างอีกหัวข้อหนึ่งที่ครูต่ายอยากให้ทำก็คือ draw your picture and say your name. Draw your picture and say your name ก็คือให้เราวาดรูปภาพของเรานะคะ แล้วก็พูดชื่อเราด้วยนะคะ ตรงนี้นั่นเอง Hello, I'm และใส่ชื่อของเราตรงนี้นะคะ ชื่อของเราตรงนี้พร้อมกับวาดภาพเราลงไปในหน้านี้เลยนะคะ วาดภาพถ้าเราเป็นผู้หญิงก็เติมผมไปให้สวยงามนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเช่นกันนะคะ การบ้านของเราก็มีเท่านี้นะคะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะสำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนเนาะบ๊ายบาย See you again next time. บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้าค่ะ